มีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ที่
ค่ะ
ที่ฉะเชิงเทรา โรงเรียนวัดท่าเกวียนสายอุทิศอำเภอพนมสารคาม ไม่ได้อยากจะให้มองว่าทำไมแบบ เด็กเป็นผู้ร้ายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ให้ดูว่า
ค่ะ
โอ้ยก็ซนกันจริงๆเลยลูกหลาน
โอ้
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณครูเข้าไปเปิดโรงเรียนปั๊บพอเปิดเข้าไปในห้องคุณคุณผู้ชมดูสภาพอย่างที่เห็นน่ะ
จอคอมพิวเตอร์ก็แตกละเลงอะไรกันเละเทะไปหมดเลย
อันนี้มันเป็นพวกแป้งกาวเข้าใจว่าเป็นเหมือนแบบพวกกาวลาเทคแป้งแบบ
เออ
แป้งเปียกอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแล้วทรัพย์สินอื่นๆน่ะจอเจอแตกไปหมดเลยก็รายงานทางผู้อำนวยการโรงเรียนว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วก็มีการแชร์ภาพเรื่องราวนี้ผ่านในโลกโซเชียล
ประมาณนั้นอะ ค่ะ ค่ะ พอมีการแชร์ภาพผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนวัดท่าเกวียน คือนายสมชายมาริซอนผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าครูเอาเรื่องมาบอก ตัวเองก็เลยต้องสืบหาว่าใครเป็นคนทำ จากการสำรวจความเสียหายก็จะมีจอคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวที่แตกนะคะ
ได้ทราบข่าวนะทางเรียนได้ทราบข่าวจากคุณครูนะครับที่ไปทำความสะอาดห้องเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ปรินเตอร์ถูกเทกาว มีการโรยแป้งเทกาวก็โอ้โหต้องล้างทำความสะอาดอะไรกันยกใหญ่ มูลค่าความเสียหายประมาณ สามหมื่น บาท พบว่าคนที่ทำเป็นนักเรียนชั้น ป สี่ จำนวน สี่ คน
อ๋อ
เดี๋ยวจะได้มีการเรียกมาพบ คือเรียกมาพบแล้วล่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา โดยทุกคนก็ยอมรับว่าที่ทำเนี่ย เพราะว่าความคึกคะนอง อยากจะอวดเพื่อนในโรงเรียน ฟังเสียงท่านผอ.ค่ะ
เด็กก็รับสารภาพว่าได้ทำ จริงตามที่ เหตุการณ์นี้นี้เราก็บอกเอาหนูถ้าหนูทำผิดทำผิดเนี่ยนะเดี๋ยวพ่อต้องเรียกผู้ปกครองมานะเพื่อที่จะได้รับทราบพฤติกรรมของเราเราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหา พอวันรุ่งขึ้นวันอังคารผู้ปกครองผมก็เชิญผู้ปกครองมาผู้ปกครองก็ รับทราบสิ่งที่เด็กกระทำและผู้ปกครองก็ จะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น
บอกเลยกลับบ้าน
ค่ะ
มีเขียว
อืม ไม้เรียวในมือสั่นแล้วเหรอ
เพราะว่าคนที่ต้องมาชดใช้คือผู้ปกครองไง
ค่ะ
เนาะฐานแบบอ่ะลูกทำพ่อแม่ก็รับไปสิเด็กจะเอาตังค์ไหนมาจ่ายอย่าไปซุกซนกันเยอะลูก ไม่ชอบครูก็เก็บความไม่ชอบไว้ในใจอย่างนั้นพอแล้วครูไหนให้การบ้านโหดอย่าไปลงกับคอมพิวเตอร์ไปลงกับปรินเตอร์ลูก
แค่นั้นครับ แล้วนั้นจะเป็นกาวกระปุกหนึ่งน้ำยาทำความสะอาดอะไรประมาณนี้มันไม่ได้ทั้งห้อง
เอาบอกอยากอวดเพื่อน อาจจะแบบกำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ
เออนั้นได้อวดเลยนะนั่นไงแม่เรามาวันอังคาร
อะไร
มาจ่ายตังค์
<laughs> มาพบครู
เออเอาเอา
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ